ฝนคงไม่ตกนะ เพราะว่าครึ้มเชียววันนี้บอกว่าเจ้าพ่อช่วยแบบว่าให้เราถ่ายทำได้อย่างราบรื่นและปลอดภัยนะคะ อุทยานแห่งชาติตะลูเตาเนี่ยนะคะ เคยได้รับเลือกให้เป็นทัณฑสถาน เป็นสถานที่ที่นักโทษคุมขังเคยอยู่ที่นั่น
ประสิทธิภาพแห่งการบำรุงผิวที่แอนมั่นใจ minus twenty
Hyundai Creta. Meet your next.
สวัสดีวันเสาร์ชาว FollowMe มารอเกาะติดหน้าจอกันได้เลยต้อนรับบรรยากาศของการผ่อนคลายด้านการท่องเที่ยว เราก็ไม่รอช้าพาบินลัดฟ้าไปจังหวัดสตูลต้องบิน flight เช้าด้วยนะ รถเมล์มาถึงสนามบินหรือยังเนี่ย
วันนี้เรียกว่าเช้ามากเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเดินทางไกลนิดนึง วันนี้เราจะไปกันที่สตูลค่ะ ดังนั้นเนี่ยสตูลไม่มีสนามบิน เราก็จะต้องนั่งเครื่องบินไปลงที่สนามบินนานาชาติหาดใหญ่ ทีนี้จะบอกว่าการเดินทางของเรามั่นใจมากๆนะคะ เพราะเราเดินทางกับแอร์เอเชียนั่นเองนะจ๊ะนี่เลย สายการบินที่ทำให้เราสบายใจในการเดินทางทุกๆ ครั้งนะคะ อย่างเวลาเราไปเนี่ยมาตรการต่างๆเขาเป๊ะปังมากนะจ๊ะตั้งแต่บนเครื่องบินก็มีการเตรียมเครื่องเนาะมีการฆ่าเชื้อทำความสะอาด รวมไปถึงมาที่เคาน์เตอร์เช็คอินตอนนี้ต้องบอกว่าพนักงานทุกคนฉีดวัคซีนแล้ว แล้วก็ลดการสัมผัสด้วยนะคะ เดินทางแบบสบายใจ ถึงแล้วค่ะ สนามบินนานาชาติ หาดใหญ่ เราไม่มากันน้อยๆ ทีมงานของเรายิ่งใหญ่มโหฬารมาก เราเดินทางไปกับนี่เลย Johnny Travel โอ้โห แอร์เย็นฉ่ำมากๆ นี่เราจะต้องนั่งรถไปอีกประมาณสักชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องกินข้าวไปก่อน เพราะว่าตอนนี้ประมาณแปดโมงครึ่งเรานัดเรือเอาไว้อีกทีหนึ่งประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่า ถ้าจะไปกินตรงนั้นก็เดี๋ยวย่อยไม่ทัน อันนี้ขี้เมาด้วย ชอบเมาเรือ ดังนั้นกินให้ย่อยนิดนึงก่อน เวลานั่งเรือไปจะได้ไม่โอกอากนะคะฝนคงไม่ตกนะ เพราะว่าครึ้มเชียววันนี้
มาถึงสตูลแต่เช้าตรู่กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องหน่อยเนอะ ขอแวะทานอาหารเช้าแล้วค่อยไปกันต่อจ้า
ในระหว่างที่เราเตรียมตัวจะกินเราก็เก็บผมมัดผมให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นเรือแล้วจะกระเซาะกระเซิง โอ้โห นี่จัดเต็มนะคะ ติ่มซำ มีโจ๊ก มีปาท่องโก๋ ไข่ลวกขนมปัง รองท้องไปก่อน ครับนี่รองท้อง รองท้องเลยนี่เบาๆ อุ้ยตายแล้ว กินไว้ก่อนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเกิดอ้วกปุ๊บก็คือ หลังจากนี้จะไม่ได้กินข้าวแล้ว เราต้องกินเผื่อไว้เลยรอ
มาถึงแล้วท่าเรือปากบาราที่เราจะเดินทางไปเกาะหลีเป๊ะกันนั่นเองนั่นนั่นนั่นไม่ทันไรอาช้อปปิ้งกันตั้งแต่บนฝั่งแบบนี้จะไปเดินแฟชั่นกันบนเกาะหรือเปล่าเนี่ย
มาถึงที่นี่ปั๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคือการมาท่าเทียบเรือปากบาราก่อนจะมาเนี่ยแนะนำให้ทุกคนนะคะเข้าไปในเว็บไซต์ของท่าเทียบเรือปากบาราเสร็จปั๊บเขาจะมี คิว อาร์ code ให้คุณลงทะเบียนผ่านทาง คิว อาร์ code ให้เรียบร้อยนะคะเพราะมันจะมี number อยู่ในนั้นเวลาคุณผ่านเข้าไปเนี่ยคุณต้องใช้ number นั้นเนี่ยแสดงกับเจ้าหน้าที่มาถึงที่นี่เนี่ยนะคะจริงๆคุณจะต้องมีผลการตรวจ เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ แบบที่ทางโรงพยาบาลออกใบรับรองมาให้อะค่ะถ้าไม่มีตรงนี้เขามีคลินิกเนี่ยแอบเห็นอยู่ชื่อว่าละงูคลินิกเทคนิคการแพทย์ก็ไปตรวจตรงนี้ก็ได้เขาออกใบรับรองมาก็คือสามารถผ่านเข้าไปด้านในได้นะคะทีนี้เข้าไปด้านในเสียเงินค่ะคือถ้าเข้ามาท่าเทียบเรือยี่สิบบาทค่าเข้าอุทยานอีกหกสิบบาท รวมตรงนี้เนี่ยเราก็จะจ่ายประมาณสักแปดสิบไม่มีอะไรมากหลังจากนั้นก็คือเข้าไปในนี้ได้เลย นี่อันนี้ตั๋วยี่สิบบาทที่เราบอกไว้นะคะอันนี้ตั๋วเข้าอุทยานแห่งชาติตะรุเตาแล้วเรามาอุทยานแห่งชาติอีกแล้วทุกครั้งเราก็จะต้องมีพาสปอร์ตของอุทยานอันนี้ส่วนตัวก็จะมีเล่มเนาะเราก็ต้องสแตมป์นิดนึงลงวันที่และประทับตราอุทยานแห่งชาติมาเรียบร้อยค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆว่าเราไปมาครบหรือยังในประเทศไทยนะคะ ในระหว่างที่รอเรือนะคะก็เล่านิดนึงว่าอย่างสปีดโบ๊ทที่เราจะไปวันนี้เป็นสปีดโบ๊ทแบบ private เป็นส่วนตัวแต่ สามสิบห้า ที่นั่งนะคะใหญ่โตมโหฬารมากเรือเวลาเราจะไปเราจะไป one day trip ก็ได้นะคะหรือจะไปแบบสองวันก็ได้สามวันก็ได้เลือกได้หมดเลยอย่างถ้าวันหนึ่งเนี่ยเริ่มต้นก็คืออยู่ที่ สามหมื่น บาทนั่งได้สามสิบห้าคนหรือถ้าคุณจะไปสองวันก็จะมี สองหมื่นห้าพัน สามวัน สี่หมื่น แต่ราคาที่บอกที่ไปนี่คือรวมดำน้ำแล้วนะคะเขาจะพาไปดำน้ำพาไปเที่ยวตามเกาะนั่นเกาะนี้ แล้วก็เหมารวมไปได้เลยบรรดาหยาสปีดโบ๊ทเขาก็ดูแลตลอดทริปการเดินทางให้เราได้เลยนะคะ ใส่ชูชีพด้วย มีไว้ให้สำหรับทุกที่นั่งกันเลยทีเดียวใช้เวลาเดินทาง สามสิบนาทีไปถึงเกาะตะรุเตาก่อนนะคะตะรุเตาเสร็จปุ๊บเราก็จะไปเกาะไข่ แล้วก็จะไปถึงหลีเป๊ะแต่ถ้าตรงไปถึงหลีเป๊ะเลยจริงๆก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะแต่นี้เดี๋ยวเราแวะระหว่างทางด้วย
เกาะตารุเตาเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่ในทะเลอันดามัน ห่างจากตัวเมืองสตูลประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นอุทยานมรดกแห่งอาเซียน ประกอบด้วยเกาะน้อยใหญ่จำนวน ห้าสิบเอ็ด เกาะ เกาะตารุเตาที่เป็นเกาะใหญ่สุดในอุทยาน พื้นที่ประวัติศาสตร์แห่งนี้เคยเป็นทัณฑสถานสำหรับนักโทษกักกัน และนักโทษอุกฉกรรจ์ทั้งคดีกบฏบวรเดชและกบฏนายสิบก่อนจะก่อตั้งให้เป็นอุทยานแห่งชาติเหมือนในปัจจุบันนี้ค่ะ
อุทยานแห่งชาติตะลูเตาค่ะ ถึงเรียบร้อย แล้วก็ไปโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูข้างในนะคะ ใช้ต่อเนื่องนะคะ จะไปดำน้ำหรือว่าไปเกาะต่างๆ ก็คือยังใช้ตั๋วนี้อยู่ นี่ศาลเจ้าพ่อตะรูเตามาถึงที่นี่แล้วก็แวะเวียนไปสักการะไหว้ท่านสักนิดหนึ่งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ริมทะเล หนูบอกว่าเจ้าพ่อช่วยแบบว่าให้เราถ่ายทำได้อย่างราบรื่นและปลอดภัยนะคะ เพราะว่าจริงๆดูจากสภาพอากาศวันนี้แล้วมันมีความครึ้ม แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบเป็นใกล้ๆวันหยุดอะค่ะ นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะ มาเป็นครอบครัวเป็นอะไร ตรงนี้มีหาดทรายที่เราสามารถเล่นน้ำได้ มีห้องน้ำห้องท่าอย่างดีของเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน ต้นไม้ร่มรื่นป่าสนนะคะ ตรงนี้สามารถมาเที่ยวกันได้ อย่างทุกวันนี้นี่คือมีบ้านพักเนี่ยเป็นหลังๆหลังๆหลังๆอยู่ที่อ่าวพันเตมะระกานี่แหละค่ะ ดังนั้นเที่ยวได้แบบมาวันเดียวก็ได้แล้วจะกลับก็ได้ หรือถ้าอยากจะมาแล้วค้างคืนที่นี่ก็ได้เช่นกันนะคะ
ท้องฟ้าก็สวยน้ำทะเลก็ใสบรรยากาศก็ดีดีแบบเนี้ย Follow Me เก็บภาพสวยๆมาฝากอีกเพียบ เบรกหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะจ๊ะ เรามีพิกัดการเดินทางในทริปนี้ แล้วก็ของที่ระลึกมาฝากกันด้วย ช่วงหน้ามาเจอกันนะ
ประสิทธิภาพแห่งการบำรุงผิวที่แอนมั่นใจ minus twenty
บูตี้ฟิกยังยืดปั้นก้นลดต้นขาบูตี้ฟิกยิ่งเล่นยิ่ง firm
ได้เที่ยวเกาะตะลูเตากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังพาไปที่เกาะไข่ที่นี่ต้องบอกจริงๆว่าเกาะไข่เนี่ยค่ะเขาจะมีแลนด์มาร์คจุดหนึ่งที่แบบว่าใครเป็นคู่รัก หรืออยากจะมีความรักที่เป็นนิรันดร์เนี่ยเขาต้องไปจุดนี้มันชื่อว่าซุ้มประตูรักนิรันดร์ค่ะ ต้องไปถ่ายรูปชนิดหนึ่งเดี๋ยวอยู่นอกไปไม่ถึงแต่ต้องขอกลับมากรุงเทพเพราะว่านัดพี่สาวคนหนึ่งเอาไว้ คนนี้ชอบเที่ยวแล้วก็ชอบถ่ายรูปมากๆ เวลาโพสท่าถ่ายรูปแต่ละอันเขาดูสวยค่ะ วันนี้นะคะนัดพี่สาวคนสวยที่ร้าน All Day Fine Good Cafe ค่ะ อยู่วิภาวดีซอยห้า ร้านน่ารัก คุณเห็นจากข้างนอกเห็นไหมคะ เป็นแบบว่าเหมือนเป็นบ้าน แล้วใช้สีสันที่เป็นแบบสีส้มอิฐดูสดใสตัดกับสีเขียวๆของธรรมชาติต้นไม้ มีทั้งโซน outdoor แล้วก็ indoor ด้านใน คาดเดาว่าเขาน่าจะรออยู่ด้านใน อาหารมีทุกอย่างครบ ขนมที่เรียกว่าแบบโอ้อลังการงานสร้างเต็มตู้ไปหมดเลย ไปข้างในเลยดีกว่าค่ะ อยู่กับพี่สาวคนสวยของเราแล้วค่ะพี่เอิร์ธพงษ์พรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรถเมล์
บอกคุณผู้ชมไปบอกว่านัดคนสวยเอาไว้คนนี้นี่เอง้ไง
โอ ยสวยเลขห้า
อุ้ยดิถ้าสวยเลขห้าแล้วหนูได้อย่างนี้หนูก็ยังเอานะพี่นะจริงๆอ๋อ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไม่พอดีพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเกาะแก่งต่างๆมาในเมืองไทยค่ะ
เห็นแล้ว
ตะรูเตาเกาะไข่อะไรอย่างเงี้ยก็ค้างคากันอยู่เดี๋ยวให้พาไปเพราะว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่เกาะไข่คือมีซุ้มประตูรักนิรันดร์แล้วพอเวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราต้องมีการโพสท่าถ่ายรูปบางทีเรานึกไม่ออกพี่คนนึงเนี่ยที่เป็นแบบว่าเจ้าแม่ทางด้านการโพสท่า
เออ จริงเหรอพี่อะนะ
จริงแต่เวลาเราเห็นภาพใน Instagram อะไรของพี่เอิร์ธก็คือจะสวยไงยิ่งแบบว่าล่าสุดอย่างนี้คือเที่ยวสวิส
เออ
แม่
แล้วไปเล่นสกีคือสกี้นี่คือต้องบอกว่ามีแต่หิมะ
อู
อากาศหนาวมากคือลบอยู่แล้วนะคะแต่ว่าที่จริงๆแล้วนะ
ค่ะ
เอาจริงเลยนะ มันแดดแรงนะ เพราะว่าเราขึ้นไปอยู่บนยอดเขาที่สูงมากแล้ว
มันใกล้พระอาทิตย์เข้าไปอีก
ใช่ แล้วแดดแรงแต่เราไม่รู้สึกร้อน
อืม
แต่หน้าเราตัวเราเนี่ยจะเจอแดดเต็ม
จริงๆอย่างปกติเวลาเราหนาวเราจะรู้สึกว่าเราอยากวิ่งออกไปตากแดดเพราะว่าเราหนาวไงเราต้องการหาความอบอุ่นความอบอุ่นนั้นคือคุณตามมาด้วยแดดเปรี้ยงๆหน้าคุณอาจจะพังแต่พี่ไม่เป็นเลยนะคะ
ๆอืม ใช่ คือเวลาขึ้นเขาเนี่ยเราพยายามจะไม่อยากพกอะไรเลย แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องเอาไปนะ
คือ
คือครีมทาหน้า
โอ้
คิดดูสิว่าผิวเราเนี่ยมันต้องรับบทหนักขนาดไหน ต้องให้ต้องช่วยเขา พี่แอบพกอันนี้ไป
อื
minus twenty
ม
เพื่อนทักนะบอกว่า
ค่ะ
อะไรบ้าเหรอไม่มีอะไรเลยมีถืออุปกรณ์สกงสกีพลุงพลังแต่อันเนี้ยต้องยัดเย็ดหากระป๋องกระเป๋าใส่ไปให้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้ไม่เจออากาศหนาวเราก็มีความเหี่ยวความแห้งความโรยราตามวัย
<laughs> อ่า
มันเป็นอยู่แล้วคุณผู้ชมเอิร์กเนี่ยเห็นชัดเลยจากการที่พอเราอายุเปลี่ยนผิวนี่จากเดิมนะคะที่เคยแบบมีความชุ่มชื้นมีน้ำมีนวลพอแตะเข้าเลขสี่ไปปลายปุ๊บแห้งเลยอ่ะคือมันรูขุมขนกว้าง
ค่ะ
แล้วพอเอามือจับเนี่ยถ้าได้จับจะตกใจมากว่านี่หน้าหรือผิวถนนคือมันมีความไม่เรียบไม่เนียนแล้วมันจะจับแล้วรู้สึกว่ามันสากไอ้จุดด่างดำหรือฝ้ากระที่เคยมีบางๆเล็กๆมันจะหนาขึ้นมันจะกว้างขึ้นมันจะแผ่ทำให้หน้าเราเนี่ยดำตีนกาเนี่ยที่เคยมีบางๆเนี่ยมันยาวไปจนถึงเนี่ยตีนผมอะแล้วคือแบบเห็นหน้าตัวเองแล้วตกใจว่านี่ป้าหรือนี่ยายที่ไหนแล้วปัญหาทุกอย่างมันมาพร้อมกันเออบอกได้เลยใครยังไม่เจอปัญหานี้นะเตรียมตัวแต่ถ้าใครที่เจอแล้วจะเข้าใจสิ่งที่เอิร์กพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าพอวัยหนึ่งครีมเดิมๆที่เราเคยใช้มันเอาไม่อยู่จริงๆนะคะเราจึงต้องหาอะไรใหม่ๆเพื่อเปลี่ยนแปลงเพื่อแก้ไขปัญหา
โอ้ อืม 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 อืม
บังเอิญไปเจอพี่ Ann Sirium แล้วเราเห็นเลยว่าพี่
อ๋อ
Ann Sirium เนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยลืมอายุ
ค่ะ
พี่แอนนี่เลขห้านะแต่สวยแบบสำหรับเอิร์กเอิร์กรู้สึกเหมือนหน้าเลขสามอะพี่แอนแล้วพี่แอนบอกเลยพี่แอนใช้ตัวนี้นั่นก็คือ minus ยี่สิบ พี่แอนบอกเอิร์กพี่แนะนำจริงเลยเอิร์กต้องใช้ตัวนี้เลยนะแล้วปัญหาทุกอย่างของเอิร์กเนี่ยเอิร์กจะแลดูดีขึ้น
อืม
ฟังแล้วแบบมันจะจริงเหรอต้องลองไงเออแต่เห็นหน้าจากพี่แอนแล้วเนี่ยเรายินดีอันดับแรกคือรกแกะ
ค่ะ ค่ะ
รกแกะเนี่ยได้รับการยอมรับกันมาเป็น ยี่สิบ ปีแล้วนะคะคุณผู้ชมว่ารกแกะเนี่ยจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของพวกแบบความเหี่ยวเส้นๆต่างๆเนี่ยเขามีทองคำที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งนี่คือทองคำเล็กๆถ้ามาดูแลผิวเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของจุดด่างดำฝ้ากระช่วยทำให้ผิวคุณเนี่ยกระจ่างผิวคุณใส
อืม
แล้วประกอบกับ
อืม
minus ยี่สิบ ตัวนี้ให้ดูนะเนื้อครีมค่ะเนื้อครีมเนี่ยมีความเข้มข้นแต่พอทาปุ๊บเนี่ยค่ะมันซึมอย่างรวดเร็วเลย
อ๋อ
ตั้งแต่ลองครั้งแรกเอามือจับเฮ้ยผิวเราชุ่มชื้นอะจากที่แห้งเมื่อคืนมันกลับมาค่อยๆดูดีขึ้น
อืม
แล้วพอใช้ต่อเนื่องพอผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นขึ้นอย่างสม่ำเสมอค่ะรอยเหี่ยวหรือพวกเส้นๆอะมันจาง มันค่อยๆแลดูตื้นแล้วความกระจ่างของใบหน้าก็ค่อยๆมาเยือนเอออยากจะยืนยันอีกเสียงเลยนะว่า minus ยี่สิบ นี่คือสวยลืมอายุจริงๆนะแต่จะบอกว่ามันไม่ใช่แค่พี่ที่ใช้จริงๆอยากให้ดูคนที่ปัญหาเยอะๆอย่างพี่เอชุติมา
ค่ะ
ใต้ตาพี่เอเนี่ยเป็นถุงเลยเห็นไหมคะจากรูปแต่พอหลังจากใช้ minus ยี่สิบ ไอ้ใต้ตาที่เป็นถุงเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันแลดูดีขึ้นรอยเหี่ยวหรือพวกเส้นๆน่ะมันจางคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นวันนี้อย่างที่เอิร์กบอกนะเอิร์กลดให้คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าปกติหนึ่งกระปุกเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อืม
วันนี้นะคะเอิร์กให้แบบนี้คือซื้อหนึ่งแถมอีกสองเอาไปเลยสามกระปุกไซ้ส์ใหญ่เหมือนกันนะแล้วยังไม่หมดที่อย่างที่เอิร์กบอกพิเศษสุดๆวันนี้มีของแถมชิ้นใหญ่ให้ฟรีใบนี้คุณผู้ชม
โอ โอ้
ดูใบนี้ใบเดียวเกือบ สองพัน บาทแต่วันนี้มาให้คุณผู้ชมกันแบบฟรีเลยนะคะสี่ชิ้นนี้ราคาเต็มทั้งหมดคือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แต่วันนี้คุณจ่ายแค่เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อื
บาทค่ะ
ม
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at minus ยี่สิบ นะคะราคานี้เราส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านค่าส่งค่าเสริมไม่ต้องจ่ายค่ะใครอยากเก็บเงินปลายทางก็เก็บได้แค่โทรอย่างเดียวยังไม่ต้องจ่ายเลยสักบาทนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะหรือ
อืม
ไลน์ at minus ยี่สิบ จองสิทธิ์ไว้ก่อนสะดวกวันไหนค่อยจ่ายวันนั้นค่ะถ้าใช้แล้วไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงยินดีคืนเงินเลยค่ะ
โอ้โห ข้อนี้ work มากอะเพราะว่าหลายคนบางทีไม่รู้ว่าเอ้ยใช้แล้วแพ้ไม่แพ้
แล้วโดยเฉพาะใครที่เลขสี่เลขห้าเลขหกอยากให้ดูกลุ่มนี้กลุ่มนี้ดาราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนิโคลเทริโอไม่ว่าจะเป็น พี เค หรือล่าสุดปีเตอร์คอปไดเรนโดของเราคนหลังนี้โทรมาสั่งซื้อเลยนะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะหรือ
อืม
ไลน์ at minus ยี่สิ เมื่อกี้ให้ไป
เมื่อกี้ ห้าสิบหนูร้องโอ้นี่ไม่ใช่อะไรนะ
อ้าว
คือมันเยอะไม่พอจริงๆเพราะปกติแฟนๆรายการเราอยากซื้อมากกว่านั้นพอบอกห้าสิบสายเมื่อกี้ร้องโอ้คือมันไม่พอหรอกจริง
แต่ก็อยากให้ทุกคนได้ใช้เอางี้เพิ่มแล้วกันเอิร์กให้แบบไม่จำกัดสายแต่ขอจำกัดเวลาแค่ห้านาทีตอนนี้นับเลยนะคะปึ้งนี่คุณผู้ชมค่ะห้านาทีจากนี้ไปมีเวลานะคุณกดเลยที่หมายเลขคือหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
ค่ะ เออ
ไลน์ มาก็ได้ at sign minus twenty วันนี้คุณจ่ายแค่เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณได้อะไรบ้างคุณได้ครีมสามกระปุกแบบนี้ไปเลยไซส์ใหญ่ไซส์จริงเลยนะคะแล้วพิเศษสุดๆให้ฟรีอ่ะใบนี้ใบเดียวเกือบ สองพัน นะคุณเอากระเป๋าใบนี้ไปเลยวันนี้มาแถมฟรีค่ะสี่ชิ้นนี้จ่ายในราคาแค่เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเอาราคาจริงนะสี่ชิ้นนี้คือหมื่นกว่าตอนนี้ผ่านไปแค่สามสิบวิเพราะฉะนั้นคุณยังมีเวลานะเอิร์กไม่จำกัดสายกี่สายก็ได้แต่โทรให้ทันในห้านาทีนี้ที่หมายเลขคือหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ at minus twenty บอกตรงๆค่ะวันละสิบหกบาทตอนนี้เนี่ยกินข้าวยังไม่ได้เลยเพราะทุกวันนี้ของแพงมากแต่
อืม
minus twenty ให้ความสวยในวันละแค่สิบหกบาทกดเลยค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
นะ
ไลน์ at minus twenty ปัญหาริ้วรอยปัญหาฝ้ากระปัญหาผิวแห้งหรือความหย่อนคล้อยของคุณจะแลดูดีขึ้นได้จาก minus twenty ค่ะ
ของรถเมล์ละเรียบร้อย
ฮะ เอ้ย <laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เออเนี่ยหนูสั่งของกลับบ้านแล้วช่วยแชร์เคล็ดลับหน่อยเพราะว่าบางทีตอนนี้เวลาเราไปต่างประเทศอ่ะมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน
ใช่
ดังนั้นการเดินทางเวลาในช่วงยุคโควิดแบบนี้มันต้องมีการเตรียมตัวอะไรมากกว่าปกติไหม
อย่างเอิร์กไปสวิสหรือไปยุโรปเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าคนติดเยอะมากแล้วคนที่นู่นเนี่ยต่อให้เป็นเขาไม่กักตัวแล้วนะคะเอิร์กใส่แมสตลอดเวลาเอิร์กยังพกแอลกอฮอล์ไปไหนมาไหนล้างมือตลอดแล้วหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แออัด
อืม อืม อืม
อืม
เนาะเพื่อการเที่ยวของเราจะได้มีความสุขและปลอดภัยอะไรแบบนี้เนาะอ่ะเอาล่ะมา
ใช่ ใช่ค่ะ อยากกินอาหารไทยมาก
ผัดไทย
โอ้
ผัดไทยกุ้งสดต้องมา
แล้วกุ้งตัวใหญ่เลยอ่ะ
หรือแม้แต่ขนมเพิ่มความสดชื่นบางทีลงเครื่องบินปั๊บมันร้อนชีสเค้กแตงโมปลาแห้ง เครื่องดื่มของเรานะคะวันนี้จัดให้พี่เป็นมัทฉะลาเต้เย็นของรถเมล์ก็จะเป็น Orange Black Coffee นั่นเองค่ะ
อืม
ขอบคุณพี่ล่วงหน้าก่อนเลยเดี๋ยวให้พี่รับประทานอาหารขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันหลังมาอีกเพราะว่าเราอยากได้ทริคดีๆจากพี่ในหลายๆอย่างถ้าคุณผู้ชมอยากทานของอร่อยๆต้องมาที่ All Day Fine Good Cafe นะจ๊ะไปกลับไปเที่ยวกันต่ออย่างที่เราบอกไปว่าเกาะไข่รออยู่เกาะไข่มีไฮไลท์เด็ดๆที่แบบว่า คุณจำเป็นจะต้องไปถ่ายรูปเพราะว่าถ้าไม่ไปถ่ายรูปเหมือนไปไม่ถึงนะคะแล้วก็หลีเป๊ะเป็นยังไงไปดูต่อเลยค่ะ
ได้ทริคทั้งการดูแลตัวเองให้สวยเป๊ะอยู่เสมอ รวมถึงการโพสท่าถ่ายรูปให้เก๋ๆ เอารถเมล์โชว์การโพสตามที่เรียนมาหน่อยจ้า แวะหลายที่เหลือเกิน ใกล้จะถึงหลีเป๊ะหรือยังเนี่ย เอ้า ช่วงหน้าเดี๋ยวมาต่อกันนะจ๊ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่นร้อนไวใช้ได้ทุกเตาโคลิคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Demon X Series ชูชาบูบุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียมอร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
เกาะไข่เป็นเกาะเล็กๆในอุทยานแห่งชาติตารุเตาเสน่ห์ของเกาะไข่นั้นอยู่ตรงประติมากรรมธรรมชาติอย่างซุ้มประตูหินรักนิรันดร์นี้ละจ้าทุกปีในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะมีเต่าทะเลขึ้นมาวางไข่ที่เกาะแห่งนี้รวมถึงวันแห่งความรักที่นี่ก็มีการจัดกิจกรรมงานวิวาห์บนเกาะไข่โดยจะมีพิธีลอดซุ้มประตูหินแล้วก็จดทะเบียนสมรสซึ่งมีความเชื่อกันว่าคู่รักคู่ใดได้ลอดซุ้มประตูหินแห่งนี้ก็จะสมหวังในความรักแล้วก็ครองคู่อย่างมีความสุขนั่นเองจ้า
อู้แต่ประตูสวย background ข้างหลังนี่คือจะเป็นทะเลอีกฝั่งหนึ่ง แล้วถ้าเวลาพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นคือแสงที่ดีคือสวยมากเลยอะ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงเกาะหลีเป๊ะแล้วนะคะ การเดินทางของเราวันนี้จริงๆเริ่มต้นก็คือถ้าที่สนามบินตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ ไปจนถึงตอนนี้เวลาประมาณสักบ่ายสามเรามาถึงที่เกาะหลีเป๊ะแล้วนะคะ สัปดาห์นี้หมดไปจริงนะ แต่ว่าต้องบอกว่าสัปดาห์ต่อๆไปในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะ เราจะพามาทำกิจกรรมต่างๆที่เกาะหลีเป๊ะกันว่าเขามีอะไรให้ทำบ้าง โรงแรมที่พักเป็นยังไง รีวิวให้ดูกันแบบจุกๆไปเลยนะจ๊ะ สัปดาห์หน้าก็ต้องติดตามค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ Air Asia ใครๆก็บินได้ รถตู้ Jolly Travel นะคะ Serendipity Beach Resort เกาะหลีเป๊ะ บันดายาสปีดโบ๊ท บันดายาวิลล่า แล้วก็ท่าเทียบเรือปากบาราด้วยนั่นเอง
ทริปหลีเป๊ะน่ะเพิ่งจะเริ่มสัปดาห์หน้าต้องมาติดตามกันต่อแต่ถ้าใครที่อยากจะตามรอย FollowMe นะง่ายมากเพราะว่าเราบินด้วยสายการบิน Air Asia ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆมาลงที่สนามบินหาดใหญ่แล้วก็ต่อรถตู้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีก็มาถึงท่าเรือปากบาราจังหวัดสตูลจากนั้นต่อเรือไปยังเกาะตะรุเตาใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีนะจ๊ะและจากเกาะตะรุเตาไปยังเกาะไข่ยี่สิบนาทีและใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีจากเกาะไข่ก็มาถึงหลีเป๊ะทั้งนี้ถ้ามาเรือโดยสารเวลาก็อาจจะนานกว่านี้นิดนึงแต่รับรองว่าสวยลืมไปเลยจ้า ใครที่ชมรายการจนจบต้องตอบคำถามของเราได้แน่นอนอยู่แล้วและคำถามนั้นมีอยู่ว่าวันนี้รถเมล์เดินทางไปทั้งหมดกี่เกาะกว่าจะมาถึงหลีเป๊ะและชื่อเกาะอะไรบ้างร่วมสนุกกันมาได้ทางแฟนเพจ FollowMe กติกาเราแสนจะง่ายมากอ่ะตอบเข้ามาเลยสิจ้าถ้ารู้แล้วแต่ว่าต้องกดไลค์แล้วก็กดแชร์แฟนเพจของเราด้วยนะคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็โดนใจเราที่สุดจะได้รับของรางวัลไปเลยและผู้ที่ได้รับของที่ระลึกในสัปดาห์ที่แล้วของเรานั่นก็คือยินดีด้วยจ้า ที่สำคัญเนี่ยก็อย่าลืมยืนยันสิทธิ์ในแฟนเพจของเราด้วยนะจ๊ะ ส่วนวีคหน้าสนุกไม่แผ่วอยู่แล้วอ่ะอ่ะดูน้ำจิ้มนิดนึงแล้วมาเจอกันนะเสาร์หน้าบ่ายโมงสี่สิบจ้า
AmarinTV.